อ่ะสวัสดีครับ นี่เป็นร้อยได้เลยครับ มีคาดมีคาดทางหลังมีคาดทางหลัง เรามาปั่น ปั่น หวาน หวานพัก ปั่นปั่นหวานพัก ก็ มันก็จะเป็น พอปั่นไปแล้วก็จะเป็นรอยๆร่องๆ เหมือนคาด ระบบ ปั่น ปั่นป้อมคาดป้อมนี่ไหน ไม่รู้ว่าจะหว่านพักอะไร คะน้าหรือเปล่า อ่า อย่านะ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  อย่านะอย่านะแบบนี้ เออเกือบไปแล้ว เกือบเกือบ <laughs> อ่าเห็นกล้องไม่ได้เราชอบทำเด็ <laughs> สวยนะครับ พอปั่นแล้วสวยสวยสวย โอ้งามงาม ไป ดูนะครับ ไป ปั่นปั่นด้วยคาดด้วย ติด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  ติดติดต้นมันอ่าโอเคไป พอปั่นแล้ว ปั่นปั่นปั่นแล้วมันก็จะเป็นร่องแบบนี้สวยงาม นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มตะแคงงั้นเหรอ น่าตกหายแล้วนั่น <laughs> เห็นกล้องไม่ได้เด็ชอบ หลุดตรงไหนดูนี่ จักมันหลุดมาแต่ไหนดูนี่ <laughs> เอาน็อตแย้ว โอ้ยมัน ตกมาแต่ไหนเราดูผมว่า เอาน็อตแยะ เอามาถ่ายให้ดูเลยประทำ เมื่อกี้นี่ตะแคงซะนี่มาถึงนี่ น็อตหาย นี่เห็นไหม นี่ ระบบขาดระบบขาด แล้วร่องมันก็จะสวยๆแบบนี้ ร่องมันจะสวยๆเป็นร่องๆ L สามสิบหก อ่ะใส่แล้วบ่ โอ้ โอ้หนักหนักนะ <laughs> ต้องขันน็อตอันนู้นเนี่ย เนี่ย เออ ขันอันนี้ออก ต้องต้องขันนั่นเขา เดี๋ยว ขันอันนี้เขา เดี๋ยวก็ตั้งใหม่ นิดนึง ขันนี้เขาขันนี้เขา เอา อ่ะได้แล้ว <laughs> อ่าทีนี้จะปั๊บตัวนี้ ไปไปจอดตรงๆก่อน อืมสวยบ่ตัวกังหันลม บ้านเรา สวยมีกังหันลม นี่มีกังหันลม มีภูเขา เดี๋ยวให้ดู พอแล้ว <laughs> เออมันต้องตกมาแต่ไกลนู่นเนี่ย แล้วลากมันมาเหรอ <laughs> ชอบให้ดูเรื่อยเลย พอเห็นกล้องไม่ได้แล้วตะแคง เดี๋ยวน็อตหลุดหาย อ่ะ เราก็ปัดของงาน อ่ะ โอเค คุณดูกังหันลม กังหันลม ว้าว สวย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำร่องไว้หวาน คะน้า